ส่วนการยกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลนะคะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมรับชมการแถลงแผนพัฒนาการเป็นศูนย์กลางการบิน การขนส่งของภูมิภาคในวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ค่ะ คือถ้าย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์วันนั้นเนี่ยนะคะ บรรยากาศนี้ถ้าจำกันได้ นายกรัฐมนตรีได้ประกาศวิสัยทัศน์ประเทศไทย แปด เรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือการยกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินหรือว่า Aviation Hub ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งภายใน สี่ ปีข้างหน้า ด้วยความเชื่อมั่นว่าภูมิศาสตร์ของไทยไม่เป็นรองใคร สนามบินก็มีความทันสมัย อย่างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็สามารถเป็นจุดศูนย์กลาง ในการกระจายผู้โดยสารไปยังประเทศต่างๆ รวมถึงจุดแข็งอย่างอาหาร ที่พักโรงพยาบาล และสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก พร้อมประกาศจะนำเสนอแผนพัฒนาระบบการบินเพื่อให้เห็นว่าประเทศไทยจะก้าวสู่การเป็น Aviation Hub ได้อย่างไร ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดแถลงนโยบายแผนพัฒนาในวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ถ่ายทอดสดจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล สามารถรับชมได้ทางทีวีนะคะ ก็ติดตามเราได้เลย NBT ทู เอช ดี ทางออนไลน์ก็มี Facebook Live นะคะ เพจ NBT ทู เอช ดี แล้วก็ YouTube Live NBT ทู เอช ดี ไปชมคลิปตัวอย่างบางช่วงกันก่อนค่ะ
จากดอนเมืองสู่สุวรรณภูมิ วันนี้เราพร้อมแล้วกับศูนย์กลางการบินอันดับหนึ่งของภูมิภาค พบกัน หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา